เอาละครับ ข่าวเชลซีกับนาโปลีมาแล้วนะครับ ก็คือจากการรายงานข่าวนะครับ ทาง เชลซีนะครับกับทางนาโปลีเนี่ย คือ เชลซีอยากได้โอซิมเฮนนะครับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับ ตัวเก่งของนาโปลี ซึ่งนาโปลีเนี่ยเขาไม่ได้อยากอยู่แล้วนะครับสำหรับโอซิมเฮนอยากจะย้ายไปแล้วนะครับ คือย้ายแน่นอน ทางเชลซี ก็เลย อยากได้โอซิมเฮนปึ๊บแต่ก็ต้องจ่ายประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์ ส่วนนาโปลีก็อยากได้โรเมลูลูกากูนะครับปึ๊บเอาไปเล่นให้กับนาคอนเต้ นะครับ เชลซีจะต้องบวก หกสิบ ล้านปอนด์นะครับเอาโอซิมเฮนไปแล้วก็ให้ โรเมลูลูกากูไปพี่ตู้ไปให้กับทางนาโปลี คุณคิดว่าดีลนี้คุ้มไหม นะครับ เราคิดเห็นกันมาแต่สำหรับผมนะครับ โอเค ถ้าเราอะไม่เอาพี่ตู้แล้วอะก็ปล่อยไปเถอะนะครับแต่ถามว่าถ้าลึกๆเนี่ยยังคิดไหมว่า ทาง นาโปลีจะคุ้มไหมก็ เฮ้ยมันก็คือเป็นดีลที่แบบ มันมันมันถั่วๆกันนะผมผมว่ามันมันพอได้ไหมได้เลย เพราะตอนนั้นเราซื้อนับอ่าซื้อแล้วโรเมลูลูกากูจากอินเตอร์มิลานนะโอ้โหเก้าสิบกว่าล้านปอนด์นะเก้าสิบแปดนะ เก้าสิบแปด ก็กว่าเลย แล้วเราอ่ะ โอ้โหจะมีปัญหาครับโรเมลูลูกากูตั้งแต่บทสัมภาษณ์ทางแฟนบอลไม่ชอบนะครับทางเชลซีนะครับ แต่เราได้โอซิมเฮนมาเนี่ยประมาณหกสิบล้านปอนด์ เฮ้ยมันก็พอทั่วๆกันได้มันก็พอกันแบบเป็นดีลที่เออไม่ต้องคิดอะไรกันละ สลับกันไป นะครับแล้วก็ได้บวกบวกตังค์ให้เขาไปนะครับพอโอซิมเฮนตอนนี้มูลค่าเขาก็ คือ นะเขาก็เก่งนะและพร้อมที่จะพัฒนาไปแต่ต้องบอกว่า ถ้า เริ่มเริ่มตกไหมฟอร์มเริ่มตกไหมก็เหมือนจะ drop ๆเลยนะตอนตอนฤดูกาลที่ผ่านมานะ หลังจากที่คว้าแชมป์ไปตอนฤดูกาลก่อนนะแล้วมาฤดูกาลที่ผ่านมา ฟอร์มแบบ ก็ก็ยิงนะแต่แบบมันเริ่มแบบ เออเริ่มจะเริ่มเริ่มจะแบบ ฟอร์มเริ่มใจนี่แล้วไงนะครับ drop ๆหน่อยไม่รู้ว่าจะ peak ขึ้นมาหรือเปล่าแต่ผมว่าในอายุประมาณนี้ของโอซีเนี่ยพร้อมจะพัฒนาฝีเท้าแล้วก็ถ้ามาเล่นในเชลซีเนี่ยถามว่าเหมาะไหม เฮ้ยเชลซีได้อยู่นะเป็นทางเลือกที่ดีแต่ตอนแรกอะที่ผมมองเนี่ยว่าโอซิเมนเนี่ยแม่งเหมาะเหมาะกับ เหมาะกับอาร์เซนอลเพราะผมรู้สึกว่า อาร์เซนอลนี่แม่งเหมาะกับ เหมาะกับผู้นักเตะที่เป็นรูปร่างประมาณเนี้ยแบบเป็นผิวสีนะผิวดำๆผิวสีนะครับอันนี้เราไม่ได้ บูลลี่หรืออะไรนะแต่ผมมองว่าที่ผมเคยดูมาเนี่ยแม่งผิวสีแบบเนี้ยอาร์เซนอลแม่งโคตรใช่เลย <coughs> เหมือนเหมือนกับบุโกโยซาก้านะคือมัน แม่งมันเป็นแบบอาร์เซนอลนี่มันเข้าอ่ะมันเข้ากันอ่ะนะครับแต่ถามว่า ถ้าเชลซีก็ได้ไหมก็พอได้อ่ะเออก็ได้อยู่เหมือนกันเพราะถ้าเทียบกับโอซิเมนเขาก็ ทางโอซิมเฮนปุ๊บ ก็คล้ายๆกับ ดีดีเอดอกบาซึ่งเคยเป็น อดีตตำนาน legend นะครับของเชลซี ก็ได้เหมือนกันนะครับก็เชลซีไม่อาร์เซนอลก็เป็นเชลซีก็ได้ แต่ผมว่าดีลนี้จะมีความคืบหน้าแน่นอนนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมข่าวสารนี้ด้วยนะครับผมก็เชียร์นะครับให้เชลซีทีมรักของผมเนี่ยคว้าไปเพราะเราไหนๆเราก็ไม่เอาพวกพี่ตู้แล้ว ก็ไม่ต้องขายขายไม่ได้ก็ เออถ้าจะเอาโอซิเมนมาก็เป็นทางเลือกที่ดี เอามาช่วย ในเกม <coughs> ทำประตูนะครับ เป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับ โอเคคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคิดเห็นยังไงกับดิว โอซิเมนกับพี่ตู้นะครับก็ลองคอมเมนต์มาสวัสดีครับ